ใต้แป้นstory สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับใต้แป้นวิเคราะห์เกมนะครับ เกมวันนี้ PhoenixSuns ไปเยือนบ้าน Los Angeles Clippers นะครับ เป็นเกมที่ หก แล้ว PhoenixSuns เนี่ยนำอยู่ สามต่อ สอง เกมวันนี้นะครับโมเมนตัมเนี่ยแฟนๆ คิดว่า Clippers มีโอกาสชนะสูงมาก เพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็แก้เกมได้หมดแล้ว ผนวกกับก่อนเกมนะครับแคมารอนจอห์นสันผู้เล่นตัวสำรองคนสำคัญนะครับ เรียกว่าเป็น sixth man ที่ลงมาเปลี่ยนเกมได้อีกหนึ่งคน ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ เปิดเกมมานะครับ วันนี้ PhoenixSuns ไม่โดนแบบเกมที่แล้ว พวกเขามีโฟกัสในเกม ตั้งใจเล่นทั้งเกมรับ เกมรุก เกม rebound วันนี้ PhoenixSuns แม้จะเป็นทีมเยือน แต่มีความกระหายในการเล่นมากๆดีอันเดเอตันนะครับ เล่นวงในได้ดีขึ้น เพราะมันมีการแก้เกมมาจากโค้ชมอนตี้วิลเลียม เขาทะลวงในไว้ quarter แรก เดวินบูเกอร์ทำได้ตามมาตรฐานคริสพอลก็คอยประคองน้องๆ อีกหนึ่งจุดที่มันเด่นมากๆในเกมวันนี้นะครับ วันนี้ PhoenixSuns มีการยิง สาม คะแนนที่ดีขึ้น quarter แรกพวกเขายิงไปถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เมื่อวงนอกมาวงในก็ทำงานได้สะดวกโยทินนะครับ ฝั่ง Clippers จะไปจะอยู่นะครับ จะโดนนำอยู่หลายที แต่ว่าวันนี้ก็ได้แจ็คสันกับเบเวอรี่นะครับ คอยประคับประคองเกมไว้ จบ quarter แรกซันนำอยู่ที่สกอร์ สามสิบสามต่อ ยี่สิบเก้า นะครับ เข้า quarter ที่ สอง เจคาวเดอร์ที่เล่นไม่ได้ดีทั้งซีรีส์นะครับ อยู่ดีๆ วันนี้ผีเข้านะครับ ยิงเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้นนะครับ เจคาวเดอร์วันนี้แม่นมากๆ สาม คะแนนของซันยังทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ซาลิดมาผสมอีกลงอีกหนึ่งคนนะครับ ส่วนฝั่ง Clippers นะครับ ก็มีมอริสนะครับที่ทำงานได้ดีขึ้น ตามตีตื้นขึ้นมาไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คาซินกับเบเวอรี่ก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ จบครึ่งแรกซันนำอยู่ที่ หกสิบหกต่อ ห้าสิบเจ็ด นะครับ quarter ที่สามเนี่ยคือ quarter ที่ Clippers เล่นดีตลอดทั้งซีรีส์นะครับ เข้า quarter ที่ สาม ผมโฟกัสว่า Clippers น่าจะกลับมาได้ กลายเป็นว่า quarter ที่ สามเนี่ยพวกเขายืนระยะของคริสพอลระยะยาวขึ้น ให้โอกาสคริสพอลประคับประคองเกม เราจะเห็นเลยว่าวันนี้คริสพอลเน้นมากๆนะครับ quarter นี้คริสพอลเก็บไปทั้งหมด สิบสอง แต้ม แล้วก็มีบิเจตมาเสริมอีก เจ็ด คะแนนนะครับ quarter นี้ทุกที Clippers จะทำได้ดีกว่า แต่ว่าวันนี้ซันเน้นที่ quarter นี้แล้วก็ทำได้ดีกว่า quarter นี้อย่างเดียวนะครับเขาทำที่ สามสิบสามต่อ ยี่สิบ นะครับ จบ quarter สาม PhoenixSuns นำที่ เก้าสิบเจ็ดต่อ แปดสิบสาม นะครับ เข้า quarter ที่ สี่ พอจอร์จไล่ตีตื้นมันเหลือแค่หลัก สิบ คะแนน แต่ว่าคริสพอลก็มา run แปด แต้มติดนะครับ จบเกมนะครับ PhoenixSuns ได้ความเขี้ยวของคริสพอลนะครับ ที่วันนี้เปิดร่างเทพมากๆ ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสาม นะครับ มาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมกันนะครับ ผู้เล่นที่ผมยกให้เป็น Man of the Match นะครับ มันมี สอง คนในใจอ่ะ แต่ก็ต้องให้คนนี้เพราะมาตรฐานเขาสูงกว่านะครับ นั่นคือคริสพอลนะครับ คริสพอลเนี่ย quarter แรกได้แค่ หก คะแนน quarter สองได้แค่ สี่ คะแนน เราก็คิดว่าเขาฝืดละไม่ดีละ แต่ว่า quarter สามเนี่ยกด สิบสอง คะแนน แล้ว quarter สี่เนี่ย take เกมไปเลย เป็นเกมของเขาเป็นเกมที่เขาโชว์สุดๆไปเลย เขากดไป สิบเก้า คะแนนนะครับ วันนี้นะครับคริสพอลเก็บไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คะแนน แปด assist และไม่มี turnover เลย สิ่งที่มันสุดยอดกว่านั้นนะครับ ที่มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาชนะในเกมวันนี้คือ สาม คะแนน คริสพอลยิง สาม คะแนน แปด ลูก ลง เจ็ด ลูก field goal แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่นึกว่าเคอรี่มาเข้าฝันนะครับ ยิงแม่นขนาดนี้ field goal ภาพรวมเนี่ย ยิง ยี่สิบสี่ ลง สิบหก นะครับ field goal หกสิบหกเปอร์เซ็นต์วันนี้นะครับคริสพอลเป็นคนประคับประคองเกม control ทุกอย่างนิ่งมาก มีทั้งการเรียกฟาวล์จังหวะเกเรตุกติก acting มาครบทุกสูตร และเขาทำตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ ประเด็นที่ สอง ผมยกให้เจคาวเดอร์เป็น Man of the Match นะครับ เหตุผลเพราะว่าวันนี้เจคาวเดอร์นะครับ กดไปมากที่สุดในซีรีส์นี้เลย เขาทำไป สิบเก้า คะแนนนะครับ เขายิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งลง หก ครั้ง field goal ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ สาม คะแนน ยิง เก้า ลง ห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องบอกเลยนะครับ ซีรีส์นี้เจคาวเดอร์ทำแต้มไม่เกิน สิบ เลยนะครับ ยกเว้นนัดแรกนัดเดียวทำได้ สิบสาม แต้ม ที่เหลือเนี่ย สอง แต้ม สาม แต้ม สี่ แต้ม เก้า แต้ม แต้มเนี่ยแย่มากๆ เป็นคนที่แทบว่าถ้าเรื่องเกมรับอะยกให้เขา แต่ว่าเกมรุกเนี่ยตัดเขาออกไปได้เลย แต่ว่าวันนี้เขาเป็น big surprise มากๆ เขาทำได้ถึง สิบเก้า คะแนนเลยทีเดียว และปัจจัยที่มันสุดยอดกว่านั้นคือ เขาเป็น key man คนที่คอยเล่นเกมรับให้ทีม Phoenix Suns นะครับ ผมจะเล่าว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่ซันแพ้เนี่ยเพราะโดนมอริสเจาะทางบูเกอร์ สลับตัวประกบเจาะตรงนั้น วันนี้ Clippers เล่นมุกเดิมนะครับ แต่ซันเขาแก้มา เขาแก้ที่ว่าสลับตัวประกบปุ๊บเจคาวเดอร์เนี่ยจะคอยอ่านเกม และจะคอยวิ่งไปสลับตัวประกบกับบูเกอร์ หรือวิ่งไป double team ช่วยบูเกอร์ เจคาวเดอร์จะรับบทบาทตรงนี้ อีกหนึ่งจุดวันนี้พอจอร์จที่หายไปจากเกม เมื่อไหร่ก็ตามที่พอจอร์จจะข้าม จะมีเจคาวเดอร์เนี่ยคอยบีบพื้นที่ คอยลองตรงใต้ห่วง วันนี้นะครับ ถ้าพระเอกเกมรุกให้คริสพอลไป แต่ถ้าพระเอกในเกมรับต้องยกให้เจคาวเดอร์เท่านั้นนะครับ ประเด็นที่สามนะครับผู้เล่นคนอื่นๆที่มีส่วนต่อเกมนี้นะครับ ผมยกให้คนแรกเลยเทอร์รี่เค้กนะครับเทอร์รี่เค้กเนี่ยมีแต้มน้อยมากๆ แต้มเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปดูเลยนะครับ แต่ว่า Effective เขาบวกถึง ยี่สิบแปด เขาได้เวลาลงเล่นเนี่ยสามสิบ กว่านาทีนะครับ ปัจจัยสำคัญของเทอร์รี่เค้กคือ เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีมาก แล้วก็ขยัน rebound บอลทำให้เกมวงในแน่นขึ้น เขาเป็นคนที่คอยจับพอจอร์จให้พอจอร์จเล่นได้ยากขึ้น วันนี้เทอร์รี่เค้กแม้จะไม่มีแต้ม แต่ถ้าด้านความสำคัญในเกม เขาสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดวินบูเกอร์ตามมาตรฐานนะครับ ยี่สิบสอง คะแนน สี่ assist เอตันวันนี้ได้ สิบหก คะแนน สิบเจ็ด rebound นะครับ เอตันเนี่ยมาพูดถึงเขากันซะหน่อย วันนี้เอตันได้ยืน position เกมรับที่ดีมากๆ เหมือนมีการวางพื้นที่กันใหม่ จัดตำแหน่งกันใหม่ เอตันทำตรงนี้ได้ดีมากๆ อีกหนึ่งจุดของเอตันคือ เวลาเล่น pick and roll เนี่ยโดนเขาแก้แผนไปถูกไหม วันนี้ Phoenix Suns เขาก็ทำว่า อ๋อ pick and roll แล้วไปดักเอตัน พอดักเอตันเนี่ยโซนมันจะหุบ คริสพอเขาก็จ่ายบอลให้ปีกตัวที่ว่าง แล้ววันนี้ Phoenix Suns เนี่ยสามคะแนนมา Clippers ก็ต้องแห่กันออกมา พอออกมาเนี่ยเขาก็หยอดให้เอตันเขาก็เพิ่มมิติตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เลยทำให้เอตันเนี่ยเล่นง่ายขึ้น ประเด็นที่สี่โค้ชมอนตี้วิลเลียมนะครับ วันนี้โดนอัดข้างในโดนโซนบีบใช่ไหมครับเขาก็เปลี่ยนไปเล่นยิงสามคะแนน ซึ่งซันทำได้ดีมากๆ วันนี้นะครับ Phoenix Suns field goal ทั้งเกม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิง สามสิบเอ็ด ลง สิบเจ็ด นะครับ จุดอีกหนึ่งจุดที่โค้ชมอนตี้วิลเลียมควรได้รับเครดิตนะครับ การหยุดมอริส พอมอริสไปโพสใส่บูเกอร์ ไปโพสใส่ตัวเล็ก เขาก็เอาเจคาวเดอร์ไปช่วย วันนี้จะเห็นได้ว่า quarter แรกเนี่ยมอริสหายไปจากเกมเลย กว่าจะจับจุดได้ก็ quarter สอง อันนี้ก็ต้องชมโค้ชมอนตี้ว่าแก้เกมมาได้ดี จุดที่สาม เกมรับนะครับ ผมจะบอกเลยว่าวันนี้พอจอร์จไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าเกมรับของ Phoenix Suns เนี่ยเหมือนมีการทำการบ้านมา เขาเหมือนรู้ว่าพอจอร์จจะเล่นจังหวะไหน จะข้ามจังหวะไหน เขาจะเอาคนมาลองตรงไหน เขาจะบีบพื้นที่ให้พอจอร์จเนี่ยเข้าหาห่วงในองศาไหน ที่พอจอร์จจะเข้าหาห่วงได้ยากที่สุด ซึ่งตรงนี้ทำได้ดีมากๆ รวมทั้งการ double team มอริสหรือ double team พอจอร์จในบางจังหวะ ประเด็นสุดท้ายวันนี้ Clippers ไม่มีอะไรให้ว่านะครับ เขาทำตามหน้าที่ได้ดีมากๆ มอริสกดไป ยี่สิบหก คะแนน พอจอร์จ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ไม่ได้หาปลานะครับ พอจอร์จ quarter แรกๆเขาพยายามเล่นแล้ว แต่เกมรับมันแน่นจริงๆ เขาเปลี่ยนวิธีเล่นมาได้ในเก็บฟาวเก็บลูกโทษ เขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์มากๆแล้วครับ วันนี้พอจอร์จไม่มีอะไรให้ตำหนินะเลจีแจ็กสันเหลือ สิบสาม คะแนน วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า Phoenix Suns เกมรับเขาดีจริงๆนะครับ ถ้าจะตำหนิ Clippers นะครับ หรือว่าบ่นว่ามันเสียดายตรงไหนนะ ผมเสียดายตรงแพทริกเบเวอรี่นะครับ แพทริกเบเวอรี่เนี่ยมี turnover เด่นๆสองครั้ง มีลูกหนึ่งเขาได้บอลแล้ว rebound บอลได้แล้ว แล้วมันเหมือนลื่นหรือมันล้มเนี่ยแหละ บอลออกไปข้างหลัง ตอนนั้นเนี่ยทีมตามอยู่หกคะแนน ถ้า play นั้นบุกไปเปลี่ยนเป็นแต้ม มันจะเหลือสี่คะแนน พอเขา turnover ซันกลับมาทำแต้มได้จากหกหนีไปเป็นแปด หรือว่ามีอยู่ลูกนึงเขาได้ fast break แล้วเขาเลี้ยงออกนอกสนามไป ตอนนั้นก็เหมือนกัน จี้มาแล้วเหลือหก ถ้าเขาทำได้มันจะเหลือสี่ มันก็กลายเป็นว่าซันหนีไปแปด เขาทิ้งโอกาสตีตื้น Phoenix Suns ไปถึงสองครั้งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ รวมทั้งแพทริกเบเวอรี่เนี่ยผมว่าความที่เขาอินกับเกมเล่นกับเกมมากเกินไป แล้วตามเหลี่ยมคริสพอลไม่ทัน โดนหลอกกินฟาวบ่อยครั้ง ทำทีมเสียโมเมนตัมบ่อยครั้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆ ทั้งๆที่วันนี้เกมรุกเขาดีมากเลยนะ แล้วก็เกมรับเขาก็เล่นใช้ได้ แต่ว่าเขามีจุดบกพร่องนิดๆหน่อยๆที่เอามาพูดถึงนะครับ เอาล่ะ นี่คือหนึ่งซีรีส์คุณภาพนะครับ เป็นซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมของโค้ชลูวิลเลียมกับโค้ชมอนตี้วิลเลียมนะครับ แก้เกมกันไป แก้เกมกันมา ใครได้ดูวิดีโอทั้ง เจ็ด เกม ได้ดูการพูดคุยสรุปหลังเกมทั้ง เจ็ด เกมจะรู้เลยว่าโค้ชสองคนนี้สุดยอดจริงๆ อันนี้เป็นเรื่องที่น่านับถือมากๆนะครับ เอาละยินดีกับคริสพอลด้วยได้เข้าชิงครั้งแรกในอาชีพ ยินดีกับเดวินบูเกอร์ด้วยได้เข้าชิงครั้งแรกในอาชีพ หวังว่า Phoenix Suns จะมีโอกาสที่ดีในการคว้าแชมป์เป็นทีมเต็งแล้วตอนนี้ในมุมมองผมนะ แล้วรอดูว่าใครจะมาเป็นคู่ชิงของ Phoenix Suns คุณล่ะเห็นอะไรในเกมนี้มีมุมมองไหนที่อยากจะบอกต่อ คอมเมนต์คุยกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ